นี่ครับวันนี้อยู่ที่สนามเด็กเล่นนะครับสระน้ำบ้านเก่านะครับ อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับนี่ พาลูกมาเล่นสนามเด็กเล่นนะครับ สนามเด็กเล่นนี่คนโตสามารถขึ้นไปได้นะครับผมนี่ขึ้นไปด้านบนได้ ไปขึ้นไปแต่พ่อสไลด์มั่ง
ใครยาตอด ก้มก้มก้ม
ก้มเหรอโอเค
ได้
ไปเลย
ระวัง ต้องมุกอันนี้ด้วย
โอเคมุดตรงไหน
ใครอยากตอกโอ้ยจะตกแตก ใครจะตกแตกเขาจะตกแตกอ่ะ
ไป จะตกแตกโอเค
ดูจะตกแตกดิ แตกดิ ใคร
ไปสไลด์ลงไป
ใครก่อนถึงใครก่อนอะไรก่อนใครก่อนใคร
แล้วพ่อด้วย เอาสไลด์ได้ไหมเนี่ย
ใครอยากตอบ ใช่ใช่
ลงมาเร็ว ลงไปแล้วลงไปแล้วโอ้ นี่ครับ เล่นต่ออ้าวล้มละค่อยๆวิ่ง ขึ้นไป
เอาที่อันนี้ ถ้าเล่นกันนู้นเลย เอาที่มา
สไลด์ลงสไลด์เลยพ่อไม่ขึ้นหรอก
ใครอยาก ไม่อยากตอบคุณครู
ไปอันนี้ไปปีนด่านต่อไปนี่ ด่านต่อไปขึ้นตรงนี้ขึ้น
ใคร
ไป
บางก็ไปสักที
นี่ โอ้เก่งมาก โอ้เก่งมากนี่มารอดนี่ต่อ ขึ้นมา หนลง
ใครอยาก
มาเอาสินมา รออมสินด้วย โอ้แข็งแรงมากเลย หารอด รอดมา มาให้ถึง คานเอาดิคานเอาดิ จับอีกคานหนึ่งคาน ไปขึ้นนี่เลยมาสไลด์นี่
เรื่องนี้ ใครจะเรียกอันไหนมั่ง ใครเรียกอันไหน เอาจริงเรียกครั้งนี้เรียกฝั่งไหนเรียก
สไลด์ลงมา
ให้เจ้าลงมาก่อน ใครอยากตอบ บาบาบากู บาบา
นี่มาปีนหน้าผานี่ปีนหน้าผาต่อ นี่มาปีนหน้าผานี่ปีนหน้าผานี่ ปีนหน้าผาปีนหน้าผา
เกียบดิไอ้ตัวติเกียบหัว เอาติเกียบ หัวทิ่มไปเลยกิ้งไปอ่ะ
โอเคแข็งแรงมาก
อยาก